ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ริมสระว่ายน้ำของโครงการดูแลตัวเองดีๆนะ งานก็เคลื่อน ลู่วิ่งก็เลื่อนไป เชื่อว่าหลาย ๆ ออฟฟิศคงจะให้พนักงานได้ work from home กันมากขึ้น ในช่วงที่ โควิด สิบเก้า กำลังระบาด มนุษย์เงินเดือนยุคใหม่ จึงควรเริ่มปรับเปลี่ยนมุมมองทางความคิด สรรสร้างชีวิตที่สร้างสรรค์ ไลฟ์สไตล์ในแบบ CRAFT the Creative Life ลองปรับเปลี่ยนสักนิดก็ทำให้เราสนุกกับการทำงานที่บ้านได้ การที่มีมุมทำงานดีๆ ถ่ายรูปดีๆ การมีบรรยากาศที่ดี มันเริ่มต้นจากการที่เราเลือกซื้อบ้านกับโครงการดีๆ ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับสายฟ้าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ริมสระว่ายน้ำของโครงการ MONO เอกชัยพระรามสองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะรู้สึกว่า happy มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่า อี พี นี้เนี่ยจะสนุกแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
The sun is rising, feel the warmth of my
การดูแลร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญ การออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย เพื่อเป็นการผ่อนคลายอาการเหนื่อยล้าจากการทำงาน และเป็นการช่วยแก้อาการยอดฮิต นั่นก็คือ Office Syndrome ก็ทุกๆคนอย่าลืม ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น การออกกำลังกายควบคู่กับการทำงานนะคะ ก็เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว งานมาค่ะ งานก็เคลื่อน ลู่วิ่งก็เลื่อนไป นี่แหละชีวิตแบบ CRAFT the creative life จะด้วยการเดินเล่น สังสรรค์กับเพื่อนผ่านวิดีโอคอล ถือเป็นวิธีผ่อนคลายที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน และไม่ต้องการเบื่อเซ็งไปในแต่ละวันอีกด้วยค่ะ Facilities ที่สำคัญหนึ่งสิ่งในนี้ก็คือสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเราสามารถมานั่งเล่น มานั่งชิล มานอนพักผ่อน จิบเครื่องดื่มเย็นๆ จิบกาแฟ จิบไวน์ พร้อมกับโน้ตบุ๊กหนึ่งตัว หรือสมาร์ทโฟนเจ๋งๆ เพื่อทำให้เราได้ทำงานไปด้วยได้ Facilities ที่มีบรรยากาศสวยงาม มีฟังก์ชันมากมาย ให้กับลูกบ้านของโครงการ MONO ได้พักผ่อนหย่อนใจ คลายเครียดแบบสุดพิเศษกันอีกด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่ทำงานในสถานที่เดิมๆนะคะ ก็อาจจะเบื่อได้มาลองเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ เช่นวันนี้เนี่ยอาจจะทำงานในห้องทำงานใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนไปทำงานในห้องนอน หรือว่าห้องนั่งเล่น หรือว่าโต๊ะหน้าบ้านของคุณก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ เพราะคุณคือ CRAFT the Creative Life สรรสร้างชีวิตที่สร้างสรรค์เพื่อความสุขในแบบของคุณค่ะ
The sun is rising, feel the warmth of my face. There's a lot to do now, but there ain't no.